โอ้ปลาดุกงามตัวนี้ นี่ครับ ปลาดุกหน้าตัวงามครับตัวงามหน่อยปานนี้ครับตัวนี้ ตัวไข่ขึ้นมาอยู่ <laughs> พอปนอยู่พอปนอยู่ โอ้นี่ครับ ไข่อยู่ครับ เอา โอ้ยบัดถึกตัวใหญ่มันมาตายสำมึงนะครับไอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง ครับ ตัวบกใหญ่ นี่ครับ อ้าตัวไข่อยู่ครับ พอปนอยู่ เอานี่ครับโอ้ตัวนี้โดนแล้วครับ โอ้ โหดึงดึง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวงามครับเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวงาม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวขึ้นมา เนี่ย เบ็ดหาพร้อม ครับ โอ้ ตัวงามอยู่ครับเนี่ยตัวงามเนี่ย เบ็ดหักพร้อมเบ็ดหักพร้อมโอ้ นี่ครับเนี่ยเนี่ย ตัวงามอยู่ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวงาม กำเต็มเลยครับโอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสาน พบกับนั่นน้องให้คือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ดอยู่ตรงหน้าแถวบ้านนี่แหละครับ อ่า เบ็ดกับเบ็ด ชุดนี่แหละครับ ชุดเก่าชุดหมานนี่แหละเบ็ดหมานครับเบ็ดหมาน อ่าเงียที่ใส่มือนี้เป็นเงีย กิลีดเนาะครับเงียกิลีด เนี่ยเงียกิเลส ครับ เดี๋ยวจะมาติดตามกันเนาะครับเนาะเอา ก่อนสิรับชมก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้น้ำครับ ขอบคุณผู้ติดตามถึงผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่สุดขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ เอาบัดนี้มาลุยกันเลยครับบัดนี้ นี่แหละครับมาน้องกันสองคน สิลุยน้ำ หมายนี่แหละครับหมาย หาน้ำทงหน้ามือนี่เอา
หน่อยลงทั้งห้วย
เออ มากับปอกซ่าครับปอกซ่า ครับหลังแรกก็สิใส่นี่เลยครับนี่หลังแรก หลังแรก ให้นี่เลย ลอยลองๆที่นี่เอา ครับมี เอฟ ซี หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่า เกี่ยวเหยื่อจิ้งหรีดเฮ็ดจังไดครับเดี๋ยวสิเกี่ยวให้เบิ่งเด้อครับเด้อ จับจิ้งหรีดเข้ามาจังซี่เนาะครับ จับมาแล้วให้เฮา ปีนครับปีนเอาเอาทางก้น เฮาสิเสียบก้นเนาะครับเนาะ เนี่ย ปีนท้องมันขึ้นมาครับแล้วก็อันนี้ เกี่ยวตรงนี้ครับ เกี่ยวมินๆนะครับเด้อบ่ต้องเกี่ยวเขาในเลิก เกี่ยวน้อยๆซ้ำนี่แหละครับนี่ เอานี่ นี่นะครับ มันสิอยู่บาดยามเสียบเฮาเสียบให้มันลอยน้ำครับ อ่ะเสียบลอยน้ำ ให้เสียบลอยน้ำอยู่ประมาณนี้ลอยน้ำอยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ย อ่า เสียบลอยน้ำอยู่ลอยดิ้ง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 อยู่จังซี่แหละครับนี่คือวิธีการเสียบ เอา เดี๋ยวมาเมืองอีก ครั้งที่สองครับมาเมืองทางหลังทางพี่บัดเนี่ย ที่การเสียบเหยื่อเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับ เนี่ย อ่าสมมติว่าจิ้งหรีดจังซี่นะครับ จิ้งหรีดปีนทองมันขึ้นมาจังซี่ครับ อ่า แล้วก็เสียบมินมินรอนี่ครับเนี่ย เสียบรอนี่เนาะครับเนาะ บ่ต้องเสียบเขาเลิกนะครับเนี่ย อ่าอยู่ประมาณนี้ครับ เอา เนี่ยแล้วก็ใส่ เวลาใส่ก็ใส่ ใส่ให้มันลอยน้ำนะครับ ครับ มานี่ก็สิใส่ไปน้ำคันแท่นี่แล้วก็สิโค้งไปทางพุ่นครับ โค้งไปพูนไปทางอ่าหลักเสาทางพุ่นที่เพิ่นล้อมหัวไว้ก็ลงไปทางพุ่นครับ อ่า เอา ขออนุญาตเด้อครับบัดนี้เด้อขอใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนครับ อ่าจังมาติดตามผลงานนำกันบัด ใส่เบ็ดให้แล้วกันครับ เอานี่แหละครับหลังหนึ่งก็สิใส่นี่แหละ เอาจังมาติดตามนำกันครับ ครับพี่น้องครับใส่มาหอดหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเนาะครับ อ่ากับหลังนี่แหละคู่กันเนี่ยเป็นหลังสุดท้าย มานี่ก็สินั่ง เศร้ามีแห้งจะเข้านะครับ จังสิไล่กลับขึ้นครับ นั่งพักจะเข้ากันครับ อ่านั่งเศร้าเมียกินน้ำกินทาสักกันจังสิ จังสิไล่กลับขึ้นครับ <laughs> ไปแล้วแล้ว อ่า มื้อนี้เบ็ดประมาณแปดสิบหลังครับ เศร้ากินน้ำกินทาก่อน <coughs> จังสิยามตัว เอาไฟมานำอยู่ครับ <laughs> นั่งเศร้าเมียกัน อ่าตะเวนก็กำลังสิตกดินครับ <laughs> เออ เมื่อยล้า เดี๋ยวกินขนมกันครับ <laughs> นั่งกินขนมจะข้าวเศร้ามีแห้งจะข้าว เราก็สิยามอ่า ไล่กลับขึ้นครับ อ่ะ เดี๋ยวจังน้อยยังมาติดตามกันเนาะครับมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีแต้มมีตัวบ่ ใส่ในงานหน้าครับ ใส่ในทุ่งนามื้อนี้ อ่าเป็นอีก อันนึงที่ใส่น้ำไหหน้าครับ <laughs> แต่เก่าสิใส่แต่น้ำห้วยน้ำหยังบัดนี้ใส่น้ำไหหน้า เอาจังมาติดตามจังมาลุ้นไปนำกันเนาะครับอ่าสิมีแต้มมีตัวจังไดจังมาเบิ่งครับ เอา นั่งพักแล้วบัดนี้ ก็สิยามกลับคืนครับบัดนี้ มาลุ้นกันมึงครับว่าสิมีแต้มมีตัวจังได ครับ หลังนี้เป็นจังไดหลังนี้ อ่ามีเงียอยู่ หลังนี้หมดเงียโอ้ โอ้เงียตายเงียตายเดี๋ยว เปลี่ยนเงียกันครับ แล้วแล้วก็เดี๋ยวลุยต่อไปทางพี่ครับ อ่าอันนี้เหลืออยู่ครับ เงียดินเดียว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 อยู่เอา ทางนี้เด้ ทางนี้เงียคือ ไปทางไหน โอ้ยเงียขึ้นมากันแท้ เอาลงไป อ้าว ยามไปนี่แหละครับมาเดินจังมาลุ้นน้ำกันเนาะครับ อ่าหม่องใดมีแต้มมีตัวสิไทยเบิ้งครับ เอออันนี้ก็หมดเงียเดี๋ยวขอโอกาส ใส่เงียแล้วก็ จังสิยามต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอา มาลุยน้ำกันครับหลังนี้โดนแล้วครับ โดนแล้ว เอา อ่ะ โดนแล้วโดนแล้วเห็นดึงอยู่ครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา จับเอาเลย
เอาซะ งามสั่น
อ้าว แต้มแรกแหกหมานครับ อ่า ปอกสาวขึ้นมาเลย
เปล่า มันเป็นยัง
เอาท่านเห็นยัง
จังหวะกรรมกัน
อ่า ฮะ ใจเย็นเย็นใจเย็น จับตัวปลาเลยครับถ้าลักษณะจังสีเพราะว่าจะดึงขึ้นมานี่โอกาสหลุดหลาย โอ้ปลาดุกงามตัวนี้ มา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 บัดนี้ เอา เดี๋ยวแปลให้มึงครับ โอ้ย ใส่ใส่เงี้ยไปเลย โอ้ ตัวงามครับตัวงามปลาดุกตัวงาม นี่ครับ ปลาดุกหน้าตัวงามครับตัวงาม โอ้ แต้มแหลกแหกหมาน เอา มา ใส่เงี้ยไว้ห้อง นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวงามเอา โอเคโอเคเอา เก็บครับเก็บ หลังนี้ก็ถือแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปทางอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นไม้เมืองครับ ถือแล้วถือแล้ว มา
คิดนิยม
ฮะ
ยังเนี่ย
ยังก่อ
ไปอีกวันเบิด
บอ มีซ้ำนั่นล่ะ
ยังมีหาง นิยม
โอ้ ปลาคอหน่อยเอาทำนี่ก็เอา เอาแต้มที่สองครับ นี่ครับแต้มที่สองเอา โอ้พ่อได้ปนเอา <laughs> แต้ม เวลา สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มครับ มา ยามเบ็ด โอ้หลังแรกหลังแรกถือปลาไหลครับเนี่ย โอ้เห็นไหมครับ ปลาไหลปลาไหล เอาเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับ <laughs> นี่ครับปลาไหลครับนี่ ตามต่อครับ หลังที่สองหลังที่สาม เป็นจังไงนี่ อ๋อ อันนี้เหลือเงี้ยอยู่ครับเนี่ย อันนี้เด้ อันนี้ดีเปลี่ยนเงี้ยกันครับ เรียบร้อย เอามานี่ก็จะยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ มีแต้มมีโตก็จังสิไทยเบิ่งครับ นะ มาลุ้นน้ำกันครับ หลังนี้ถือแล้วครับเนี่ย หลังนี้ถือแล้วเห็นตัวปลาอยู่ครับ โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเมืองครับ ยกของแล้วครับปลาข้อน้อย นี่ครับ นี่ก็ถือแล้วครับ หลังนี้ก็ถือแล้ว เป็นปลาข้อน้อยอ่าเดี๋ยวเสียวขึ้นมาให้เบิ่งนะครับเนาะ จะรวมเดียวกัน อ๋อ ปวดเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> ปลาคอน้อยรุ่นเดียวกันเอารถ เฮ้ย หลังนี้ก็ถือครับนี่ เป็นปลาคอคือเขาครับ นี่ครับ ดินอยู่เนี่ย <laughs> เอา ดินครับเห็นไหมครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมามึง ปลาคอน้อย จะรุ่นเดียวกันเอา ปลดกับปลดเอาเก็บ ทางนี้ถืออีกแล้วครับเนี่ย ปลาคอน้อยอีกแล้วเอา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  ครับ ปลาคอน้อยเอา ปลาคอน้อยโน่น้องรอบนี้ มา หลังถัดกันมากครับ ดึงอยู่เอาเอาดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่ แสดงว่ามีปลาอยู่ แต่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่โอ้ตัวบ่ใหญ่ครับตัวใหญ่ เออเอา ตัวใหญ่ก็เอา เป็นปลาคอน้อยครับ <laughs> นี่ครับเนี่ย ละเอาตัวซ้ำนี่ก็เอาเอาเลย ปลดกับปลด อันนี้ก็ถือแล้วครับเนี่ย ครับ เป็นปลาช่อนเป็นปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนครับ เอา เดี๋ยวขึ้นมาครับ หลังนี้โดนแล้วครับเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วมา ดึงเลยครับ ครับ เป็นปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ปลดเลยครับปลดเลย โอ้กินเลิกแต่ละ เอาขึ้นมาปลดกัน นี่ครับ ถูกไข่แน่อยู่หรอก <laughs> พอผลพอผล พอได้ผลถืออีกแล้วครับ <coughs> ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว เอาปลาพอหน่อยคือเขา พอปนอยู่ครับตัวนี้ <laughs> เอา ขึ้นมาครับ นี่ครับ พอได้ปนอยู่ที่ตัวนี้ ฮะเอามาเก็บครับ เวลาตีห้ากูกลัวครับ มากู้เบ็ด <laughs> ฮะ เมื่อคืนยาม รอบหนึ่ง ถือแต่ปลา ข้อน้อย <laughs> ก็เลยบ่ยามอีกรอบหนึ่งครับ เข้าไปนอนเลย เอา มาเมืองรอบกูครับปลามันสิ เป็นจะไหนมีแต้มมีโตวะ อ่ะ นี่ก็ห้อยดึงอยู่ครับนี่ อุ้ยมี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 โตอยู่ครับนี่ มีโตอยู่มีโตอยู่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเมืองครับ มีโตอยู่มีโตอยู่ ดึงอยู่ดึงอยู่เออ เป็นปลาคอน้อยปลาคอน้อยก็เอา นี่ครับโอ้ย พื้นที่ก็ยังเป็น เออ ตัวน้อยๆซ้ำซ้ำเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ เมื่อคืน โอ้กินเลิกซ้ำ อ๋อฮะปวดได้อยู่หรอก ฮะ นี่ครับปลาคอน้อย ตัวซ้ำนี่นะเอาเก็บ หลังอยู่ตรงนั้นกามนี่ก็ถืออีกครับนี่ ปลาคอน้อยคือเขา อู้นั่นนั่นนั่น เอา เอาปลาคอน้อยก็เอา นี่ครับ ปลาคอน้อยคือเขา เอา เก็บครับเก็บ เก็บเล็กผสมหน่อยเอา กูมาแล้วสามหลัง เนี่ย ถือสองตัว <laughs> ถือปลาคอน้อยสองตัว เอาสิกู้ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ หมองไหนมีแต้มมีตัวจังสิไทยเบิ้ง อันนี้บ่มีหยังนี่ เอา เอามาลุยน้ำกันครับ เห็นดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ หลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมามึง ดึงอยู่ดึงอยู่ ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย ปลาคอน้อยที่โตโอ้ย โอ้ยน้อยหลายครับ อันนี้ปล่อยปล่อยซะแล้วเว้ย <laughs> ตัวน้อยโพดเอา ตายบ่เนาะเนาะโอ้ยมันเป็นแต่บ่เหลือแต่ เอาเหลือบ่เหลือก็ว่าสิปล่อยก็ปล่อยครับเอา ไปตัวใหญ่แต่ก็ยังมากินโอ้ น้อยโพด <laughs> หลังนี้ก็ถือแล้วครับเนี่ย เห็นดึงอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอา นะเป็นปลาคอน้อยแล้วที่นี่ โอ้ บ่น้อยปานใดครับตัวนี้ ตัวไข่ขึ้นมาอยู่ <laughs> พอปนอยู่พอปนอยู่ โอ้นี่ครับ ไข่อยู่ครับ เอา ตัวบ่น้อยปานใดหรอกโอ้ย ฮะ เก็บ คือรถครับหลังนี่ <laughs> โอ้ โอ้เป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ เอา ปลาคอน้อยปลาคอน้อยอ้าว นี่ครับ <laughs> สามตัวปน มีแตะลุนนี่เลยเหมือนนี่อ๋อคือเป็นทั้งเดียวอ่ะ อ๋อหลังนี้โดนแล้วครับ หลังนี้โดนแล้วโดนแล้ว เอาเดี๋ยวขึ้นมาให้มึงครับ นี่ครับ ปลาคอปลาคอ เอาปลดครับปลด โอ้ยบัดถึกตัวใหญ่มันมาตายสำมึงเนี่ยครับไอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง อ่าตัวใหญ่เลย ฮะ โอ้เอาเอาเอา เดี๋ยวขึ้นมาให้มึงครับ ครับ ตัวบกใหญ่ นี่ครับ ป้าตัว เอา โอ้ เอาปลดครับปลด หลังนี้โดนแล้วครับเนี่ย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้นี่ครับ โอ้ ตกไข่อยู่ครับ ตกพอปนอยู่ เอานี่ครับ เอา โอ้ตกไข่อยู่ไข่อยู่ ตัวนี้ตกไข่อยู่นี่ นี่ครับนี่ ไข่อยู่ไข่อยู่ไข่อยู่นี่ นี่ครับ อ่า เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้ก็ถืออยู่ครับนี่ หลังนี้ก็ถืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาครับ โอ้โหโอ้ อ๋อขอหน่อยคือเขา นี่ครับ <laughs> ขอหน่อยคือเขา เก็บครับ โอ้ตัวนี้โดนแล้วครับ โอ้ โหดึงดึง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวงามครับเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวงาม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวขึ้นมา อุ้ยยกขึ้นมาเบ็ดหักพอดีครับ สูดลงน้ำเต้าน้ำเนี่ย เบ็ดหักพร้อม ครับ โอ้ ตัวงามอยู่ครับเนี่ยตัวงามเนี่ย เบ็ดหักพร้อมเบ็ดหักพร้อมโอ้ นี่ครับเนี่ยเนี่ย งามอยู่ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวงาม กำเต็มเลยครับโอ้ เอามัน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 ว่ามันสิบ่เจอตัวใหญ่จังเดียว เอา เก็บครับเก็บ อ่าเรียบร้อยหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายถึกปลาคอครับเนี่ยปลาคอ <laughs> เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้
นี่เสียปลาเข็งน้อยโอ้ยออกตาเอ้ย
ฮะ
บ่ผ่าน
นี่ครับ
นาราทำนั้นน่ะใหญ่สุด
<laughs> ปลาคอหน่อย ฮะ
ใหญ่สุดทำนั้น
เออ
เอ้ย
อันมาใส่ยามไหนวันเนาะคือบ่เห็น
บ่ผมมากับบัว
ที่
มาเบิ่งด่างเขานำ
อ๋อ
อืมด่างอันของ ไอ้พ่อจ้อยหลานเราพามา
ที่ อ๋อ
เฮ้ย เอาเบ็ดกับแจ ก็ได้ใส่เหรียญมา
ให้มึงกันน่ะผลงานน่ะ
ฮะ
โอ้ยมีแต่ตัวซ้ำกันนี่มีแต่ตัวน้อยๆโอ้ย
นี่
เออ
ปลาปีนี่
ปลาปีนี้คือเป็นจังซี่เนาะ
ซับนี่ครับมันมีซับนี่
เอาเอาเอา
หากินยาก
เอาพ่อได้กินอยู่หรอก
ผมก็พอได้กินนะครับ
<laughs> พ่อได้กินได้อยากไปห้อง
พอได้
อ่านี่คือผลงานการใส่เบ็ดเที่ยวนี้เนาะครับ ได้ปลาคอตัวงามหลายตัวอยู่ อ่าปลาคอน้อยก็หลายครับปลาคอน้อยหลายคักหลายเนี่ย <laughs> เอา พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับเอามาทายกันเบิ่งครับว่ามันได้จากโลครับ อ่า อยู่ตาสังพอดีเลยครับเนี่ย อ่าเป็นไงนี่ สามโล สามโลกับขีดหนึ่งตีเนี่ย สามโลกับขีดหนึ่ง อ่า ซ้ำสีฟ้านี่สี่ ขีด อ่าพอหางออกสี่ขีดครับสามโลขีดหนึ่งเหลือสองโลเท่าไหร่นี่หรือสองโลเจ็ดขีด สองโลเจ็ดเนาะ <laughs> โอ้ย อะไรสำนีกับอะไรบ่ถือครับสองโลเจ็ดขีดเนาะครับนี่คือผลงานของการใส่เบ็ดนำตรงหน้ารอบนี้ครับ อ่าคงสิจากลากันด้วย คลิป สร้างป่านี่แหละครับ อ่าคลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมเอา ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ